ก่อนใช่ไหมมา
มาก่อน
มาก่อน
ก่อน
ตอนเต้นเพลงนี้คือสองเดือนนะ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ plan เอ็ม วี ก็ออกแล้ว แล้วก็มารู้ว่ามีน้อง
ต้องปรับเยอะไหมพี่ย่าตอน
เออ
เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรับค่ะไม่ได้ปรับก็คือไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยก็คือรู้แล้วว่ามีน้องก็ก็บอก
ถ่ายอะไรเงี้ย ค่ะ
choreograph ว่าให้ safe ลงในเรื่องของการกระโดดอะไรเงี้ยใช่
เออแต่ส้นสูงเราก็ยังใส่
เออ
เออส้นสูง
อยู่นะ
ได
<laughs> อัน้นี้คนก็บอกมาอยู่ว่าเออให้หยุดใส่ส้นสูงวันนี้เดี๋ยวขอวันนี้วันเดียวค่ะ <laughs> แต่ว่า
<laughs> ขอสวยก่อน
ใช่แต่ว่าเวลาขึ้นคอนเสิร์ตหลังๆมาก็คือเปลี่ยนรองเท้าแล้วเพราะว่าพอขึ้นปุ๊บแล้วคนก็บอกว่าน้องย่าเปลี่ยนรองเท้าหนูก็โอเคไปเปลี่ยนรองเท้าให้ตามใจแฟนคลับแล้วก็เพื่อสุขภาพตัวเองด้วย
ค่ะ เออ เออ แต่ว่าในเพลงอ่ะตอนนั้นคือหนูท้องสองเดือนแต่ก็เต้นสะบัดใส่เต็มมากเลยนะธัญญาใน
ค่ะ
เอ็ม วี
ใช่ก็มันพอบอกว่าให้เบาๆแล้วท่าเต้นมันต้องสะบัดอ่ะมันก็เบาไม่ได้
เออ
เออ
แล้วแล้วเรากังวลไหมคะตอนเต้นเพราะว่า
คือหนูอะใช้วิธีการแบบเหมือนมั่นใจว่าตัวเองแข็งแรงแล้วก็มั่นใจว่าน้องก็แข็งแรงก่อนก่อนถ่ายก็อุลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยให้ให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เหมือนบอกเขาว่าทำงานกันนะล
เออ เออ
ทำงาน
เออูทำงานกับแม่นะ
กใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาเต้นนะอะไรอย่างเงี้
เออ
แต่ก็
ยค่ะ
อาโลเขาไม่เออ
ปรึกษาคุณหมอแล้วใช่ไหม
ปรึกษาแล้วค่ะก็คุณหมอก็บอกว่าให้ให้แบบ
เออ
save ตัวเองให้มากที่สุด
อ่า
ไม่แล้วทางอาโลเขายอมเหรอ
อ่าอ่าอ่า
อาโลเขายอมไหม
เขาเขาก็ต้องตามใจหนู
เออ
หรอคือเขาเขาแต่เขาก็มีเป็นห่วงมีเตือนหรืออะไรอย่างงี้ไหมว่าเออระวังนะโชคดีหรืออวยพรอะไรอย่างงี้ไหมลูก
ใช่ มีมีเป็นห่วงค่ะว่าแบบให้ให้ save ตัวเองเยอะๆอย่าอย่าแบบสะบัดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีลืมตัวบ้างไหมมีลืมตัวบ้างไหม
เออ
มีค่ะเวลมันจะมีแบบเหมือนท่าแบบสะบัดตูดแบบเซิ้งๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ ยกสะโพกเออ
แล้วก็มีบ้างแต่ว่าก็พยพยายามอยู่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าคือหนูก็ได้แบบได้
เออ
save ตัวเองแบบดีพอสมควร
เออซึ่งหลังจากถ่ายทำอะไรเสร็จหนูก็ไปพบคุณหมอตามนัดแล้วก็ปกติ
ใช่พอไปพบคุณหมอหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี เสร็จน้องก็แบบยืดแขนยืดขาให้ดู
เ
เต้นเลย
เลยใช่
ออเต้นตาม
เต้น challenge คุณแม่ได้
เต้นตาม
ใช่
แล้ว
คือชัดมากว่าเขาดิ้นค่ะ
อ่
เออ
เออณตอนนี้กี่เดือนแล้วอะไรยังไง
า
ตอนนี้เอ่อสิบสี่สัปดาห์
อัปเดตนะคะพี่ย่า
ฮะ
ประมาณสามเดือนกับอีกสองอาทิตย์ใช่
เราได้กว่า เออ
ก็ทราบเพศแล้ว
แล้วเราต้องปรับอะไร
ทราบเพศอีกวันที่หกมีนานี้ทราบเพศค่ะ
ลุ้นไหมเราลุ้นไหม
ลุ้นมากค่ะคนรอบข้างก็คือลุ้นกันหมดเลย
เออย่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่ว่าใจก็อยากได้ผู้หญิง
เออ
อ่าและอาโล่ล่ะ
อ่าฝั่งนู้นล่ะสามีล่ะ
อาโลก็อยากได้ผู้หญิงค่ะแต่เขา
อ่า
อ๋อ
ก็ทายว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเชื่อ sense เขาแล้วเขาก็
เออ
มันมีความเชื่อว่าถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วจะออกมาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยดักไว้
อ๋อ
ใช่
ก่อน
ใช่
เออจริงๆแล้วคือพอเอ่อ
เออ
พอทราบ
ที่หนูวางแผนไว้เนี่ยพอทราบท้องแล้วหนูเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแค่ไหนคะ
หรือมีแผนชีวิตอะไรไหมที่
อืม
อืม
เปลี่ยนไปที่ต้องเปลี่ยนเพื่อน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยค่ะก็คือ
อืม
ถามทางค่ายว่าคอนเสิร์ตอีเวนต์ของค่ายที่ที่ plan ไว้จนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ยหนูขึ้นได้ไหม จริงๆเราเตรียมใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิงเกิลก็คือพอรู้ปุ๊บก็คิดแล้วแหละว่าเอออาจจะไม่ได้ทำเพลงเสร็จแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี หรืออาจจะยุติไว้ก่อนแต่ว่าเนี้ยคือทางค่ายบอกยุติทำไมแบบไม่ได้มีในความคิดเลยอะไรเงี้ยเขายินดีด้วยกันหมดอะค่ะก็หนูก็ต้องขอบคุณทางอาสยามด้วยที่ที่แบบว่าช่วยช่วย support หนูแบบหลายๆอย่าง
อืม
วางแผนต่างๆแล้วก็ในเรื่องของคอนเสิร์ตก็ยังรับได้อยู่แล้วก็ที่รับค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไปได้จนถึงแบบเจ็ดเดือนเลย
อืม เออเห็นบอกว่ารับงานยาว
ยาคลอดเลย
ใช่ก็มีการ
สองเดือนท้าย
ดีไซน์กับเอ่อสไตลิสต์ไว้ค่ะว่าการแต่งตัวในตอนที่ท้องใหญ่เราจะแบบแฟชั่น
อืม
ทำแบบไหน
ไหน
เออ
ใช
ไม่คิดไหมว่าจะมีโปรเจกต์ตอนใกล้คลอดอีก
่ คิดว่าจะมีค่ะ
โอ้โห
ใช่ตอนตอนที่แบบท้องใหญ่ก็จะมีทำทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างนี้เรื่อย
อ่า
อ่ะพี่ยาย้อนย้อนกลับไปวินาทีที่แบบตัวเองทราบว่าตัวเองเป็นคุณแม่
อืม
ๆค่ะ
หน่อย ตอนนั้นเห็นว่าน้ำตาตื้นน้ำตาไหลเลยยังไง
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราแค่อยากจะเหมือนหยุดคุมเพื่อที่จะแบบบำรุงมดลูกคือก็อยากมีแล้วแหละทีนี้พอหยุดเดือนเดียวแล้วน้องก็มาเลย
บ้าง อ่า โอ
โอ้
อืมก็ก็คือเหมือนเหมือนจริงๆเราคิดว่าน่าจะสักปลายปีหรือปีหน้าก็น่าจะมีน่าจะพร้อมพอ
้
เออ
แบบน้องมาก่อนเราก็รู้สึกโอ้โหมาเร็วมากแล้วก็น่าจะอยากมาปีมังกรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็แสดงว่ามาปีนี้ดี
ก็ ใช่ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ
เรียกว่าเปิดเปิด
อาโลนี่เขาไม่เฮเลยเหรอว่าแบบโอ้โห
เขาอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วคือเขาเป็นคนแบบขอร้องให้หนูว่าหนูให้หนูหยุดได้ไหมให้หนูแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานนะคือหมายความว่าหยุดคุมได้ไหมใช
เออ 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 หยุดคุมเออ่
เรียกว่าเปิดปุ๊บเจ็บ
คราวนี้เหมือนแบบว่า
ปั๊บเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ก็ทุกคนก็ยินดีหมดเลยคือแม่ก็อยากได้หลานแม่บอกว่าไม่ได้รอแบบลมๆแรงๆแล้ว
เออ
ใช่
คราวนี้เขายืดอกไหมอาโลเขายืดอกไหมย่าแบบ
อย่างอย่างก่อนท้องมีมีฝันมีอะไรไหมคะมีฝันฝันมีอะไรไหมคะก่อนท้อง
อะไรนะคะนะคะ ฝัน
เออฝันละ
ฝันเห็นแบบฝันเห็นพระฝันเห็นพระธุดงค์
อ๋
เหมือน
เลข
อ
เข้าไปในป่าแล้วก็มีพระเยอะมาก
เก้าเลขเก้าต้องมาละ
นี่แหละ
อืม
อืมจริงๆอาโลเขายืดอกไหมบอกอืมปล่อยปุ๊บเชื้อพ่อมันแรง
ผู้ชายแน่เลย
ใช่ก็เขาก็ภูมิใจ
เออ
<laughs>
พูดถึงงานมั่นที่ผ่านมาหน่อย
แล้ว
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เกิดขึ้นปกติอยู่ในแผนอยู่แล้วหรือว่าพอรู้ว่ามีน้องก็เลยต้องมั่นแล้วแหละต้องจัดงานแล้วแหละ
เอ่อจริงๆอ่ะเราก็มี plan อยู่แล้วว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแต่พอพอมีน้องมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากทำให้ถูกต้องแล้วก็อยากแบบว่าเหมือนขอขมาผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยแบบจัดงานมั่นขึ้นมาแบบกระทันหันนิดนึง
อืม อืม อ๋อ
อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้ว
อ๋อก็คือเป็นงานภายในเลยใช่ไหมฮะย่า
ใช่ค่ะก็จริงๆหนูต้องแบบขอโทษแบบผู้ใหญ่หลายๆท่านมากๆที่หนูไม่ได้เชิญแล้วก็
อืม
มีหลายคนที่สำคัญกับชีวิตเราแล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ทักไปบอกอะไรเงี้ยค่ะก็รองานแต่ง
อืมอืม อ่า
รองานแต่งก็จะเชิญให้ครบทุกคนแน่นอน
แสดงว่าจริงๆแล้ว
อันนี้เรา plan งานฉลองแต่งไว้เมื่อไหร่คะ
เอ่องานแต่งเนี่ย plan ไว้ว่าน่าจะให้น้องคลอดก่อนแล้วก็อยากจัดเป็นงานเดียวกันกับงานผูกแขนน้องเลยรับขวัญน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบรวมรวมทุกคนได้แบบเห็นหน้าน้องด้วย
อืม อ๋อ เออ แล้วลูกจะได้อยู่ในงานแต่งเราด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
ทางคุณปู่คุณย่าเตรียมของรับขวัญไว้หรือยัง
ก็เตรียมมีเตรียมแล้วบ้างค่ะทางนู้นก็เห่ออยู่
เออ
ตอนนี้ยังมีอาการแพ้มีอาการอะไรไหมคะ
เริ่มดีขึ้นค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆคือหนักเลยกินอะไรไปก็จะแบบคลื่นไส้อย่างเงี้ยตลอด
มีเหม็นหน้าสามียัง <laughs> มีไหม
เอ่อมีแบบหงุดหงิดช่วงแรกๆที่ยังไม่รู้ใช่ค่ะหงุดหงุดหงิดแบบเหมือนไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเราได้ข้ามตัวเขายัง
ยังยัง <laughs> แต่แต่เขาก็มีแบบผื่นขึ้นหน้าแล้วก็มี
ถึงยังจะข้ามไหม
แพ้แทนเหรอ
แบบ ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ไม่ไม่เข้าใจว่าแพ้แทนเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนเขากินอะไรที่อยากกินดึกๆก็คือออกไปนั่งกินคนเดียวอย่างเงี้ยก็มีคืออยากกิน
อ๋อ
เออ
มากใช่
เออ
อย่างตอนนี้เราเตรียมตัวการแบบเป็นคุณแม่ยังไงบ้างแบบการเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะพี่ย่า
การเลี้ยงลูกเหรอ
ศึกษา
ศึกษ
คะอ๋อก็
ไว้
า
ดูในดูใน TikTok เยอะค่ะ ก็ดู
ดูใน TikTok เหรอ
ใช่
เออ
คือใน TikTok
เออ
เป็นเป็นศูนย์รวม
เออแหล่งการเรียนรู้เออ
เป็นศูนย์รวม ใช่ค่ะ ก็เอ่อจะมีเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นทั้งมีตั้งแต่พระเลยนะคะ ที่มาแบบไลฟ์เกี่ยวกับแบบ
เออเออ
ข้อข้อธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าคำสอน
มีคุณหมอ
อ่า
มีคุณหมอที่มาไลฟ์อธิบายต่างๆ หรือว่ามาแบบอัดคลิปลงเงี้ยเราก็ไปตามคุณหมอสูตินรีเวชใช่ก็เก็บข้อมูลหลายๆอย่าง
อืมอืม เก็บข้อมูลไว้เออ เออมีความกังวลไหมธัญญาเพราะวันหนึ่งเราเป็นแบบสาวน้อยแล้ววันหนึ่งอุ้ยฉันต้องรับบทบาทเป็น
ก็ดู
เป็นคุณแม
คุณแม่แล้วว่าเออ
่
ถามว่ากังวลไหมแรกๆค่ะ
อืม
แรกๆที่รู้คือกังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าชีวิตจากเนี้ยจะแบบเปลี่ยนไปยังไง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอเรื่อยๆมาหนูก็เริ่มปรับตัวว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ทุกอย่างมันก็มีทางออกหมด แล้วชีวิตเราอะเจออะไรมาแบบหนักมากๆแล้วครั้งเนี้ยอาจจะเป็นแบบความสุขครั้งใหม่ที่เราเราเราอยากมีอะเรารู้สึกว่าเออครอบครัวเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ครอบครัวทางอาโลเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เราก็เลยแบบอยากสร้างขึ้นมาใหม่ให้มันให้มันสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุขในชีวิตเราแล้วขนาดเราตัวคนเดียวอะเราก็ยังแบบดิ้นรนจนสุดๆแล้วพอเรามีลูกขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองตายอะ
อืม อืม
อืม
ใช่
อืมเห็นว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลทั้งอาโล่แล้วก็น้องให้ดีที่สุด
มี
อืม
เลย
ค่ะก็เป็นน่าเป็นเป็นสัญชาตญาณของแม่แหละที่ตั้งแต่ได้ยินเสียงหัวใจตั้งแต่เอ่อเขาดิ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่วิธีการเลี้ยงหรือการดูแลเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลไป
กับคุณแม่ย่าเองให้แบบพูดย่าได้พูดกับคุณแม่ไหม
บางคน แม่เนี่ยแม่จะเลี้ยงเอง <laughs> ใช่
อ๋อเหรอ
แม่คืออยากเลี้ยงมากแล้วก็รอมากเวลาไปอุลตราซาวด์เขาก็จะนั่งดูวิดีโอตลอดทั้งวันเลย
เอ
บางคนตั้งชื่อรอแล้วนะของเรามีบ้างไหมคุยกัน
เราก็เรา
เออใน
เอ้ยชื่ออะไรดี
ก็คุยกันกับ
ใจ
ลูกเรา
อาโล่เลยว่าแบบจะตั้งชื่อเรา
มี มีค่ะ แต่ว่าก็รอติดตามใน TikTok เพราะว่าเราจะลงคลิปเรื่อยๆโอ้คอนเทนต์รัวๆค่ะ
เออ มีคอนเทนต์ในนั้นเกี่ยวกับลูก เออ
เพราะว่าตั้งแต่พอรู้ปุ๊บก็ถ่ายคลิปต่างๆ เก็บไว้เพื่อที่
อืมอืม
พอครบสามเดือนปุ๊บเนี่ยเราก็ลงคลิปรัวเลย
อ๋
อ๋อ
อ่ะธัญญาย้อนถึงดราม่าบ้าง
อ
ค่ะ
ตั้งแต่ ยังไม่ไม่ออกมาเปิดว่าท้องจนออกมาเปิดว่าท้องแล้วก็เจอดราม่าตลอด
มีข่าว
ค่ะ จริงๆไม่ได้มีหนูรู้สึกว่าไม่มีนะ ก็คือสำหรับคนทั่วไปก็จะแสดงความยินดีกันแทบจะทั้งหมด อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ แบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือพอเราเปิดออกมาปุ๊บทุกคนก็แบบยินดีด้วย
อืม
แต่
ด้วยด้วย
อืม
กับบางคน
บางคนที่บอกว่าเออท้องก่อนแต่งอะไรเงี้ย
บางคนที่บอกว่าท้องก่อนแต่งแล้วราคาถูกงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แสดงว่าเราเห็น
แรงมาก
อ๋อ
อ้าวมันก็ว่อนอยู่ใช
เออ่
คืออันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ว่าหนูก็ได้เนาะเพราะเขาก็เออไม่ได้ว่าหนู
ค่ะ เออ
อ่าแต่ว่ามันก็ถูกหนูเพราะว่าหนูท้องพอดีเออแล้วก็
เออ เออ
ถูกคุณแม่หลายๆคนที่แบบท้องก่อนแต่งก็หลายๆคนเลยสมัยนี้แบบหนูว่ามันปี
อืมอืม
สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดหรือว่ามานั่งตีค่าราคากันอยู่แล้วว่าถูกหรือแพง
อืมอืม อืม
อืม
คุณแม่ที่แบบ ท้องก่อนแต่งหลายๆคนเขารวยเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี
อ่า
ใช่ค่ะคือเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าครอบครัวจะสูงส่งหรือว่าครอบครัวจะรวยมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาตีค่าราคาใครว่าราคาถูกหรือราคาแพง
อืม อืม
อืม
กับหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาเกาะกระแสเราไม่หยุดนี่รู้สึกยังไงบ้างพี่ย่า
เออนี่ล่ะ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ่อตรงนี้หนูก็ไม่ได้มองว่าเกาะหรือไม่เกาะอะไรค่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะทำตัวยังไงสังคมก็มองออกทุกคนก็มองออก
อืม อืม
แต่เรา
ใช่
อยากทำอะไรให้เขาหยุด
รู้เห็นพอทราบใช่ไหม
อยากทำอะไรสักอย่างให้เขาหยุดไหมคะ
อืมแล้วเขาบอกเอ้ยธัญญาไม่ฟ้องไปเลยเหรอหรืออะไรยังไงดีใช้กฎหมายจัดการ
หนูว่าเปลืองค่าทนายเฉย
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับ สำหรับถ้าเขาไม่หยุดอย่างเงี้ย
อืม
ทำไงก็ไม่หยุดก็ก็ต้องปล่อยค่ะ
เออ
ถ้ามีความสุขที่จะทำก็ หนูก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขาเราก็สาธุบุญด้วย
เออให้เขาเป็น
ไม่แต่
อย่างที่เราออกมาโพสต์ว่าเรื่องข่าวท้องนี้แล้วก็บอกว่าอย่าขึ้นรูปคู่กับเขาอายคน
ที่ดีได้พอ
อ๋อ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆค่ะ แล้วพอ
อืม
เราไปแปะรูปคู่กับ กับคนที่ไลฟ์สดแบบ พูดแบบนั้นอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออเราไม่อยากแบบไม่อยากแปะรูปคู่
อืม
ไม่อยากให้พี่ๆสื่อไปแปะรูป
อ่า
มันมันรู้สึกอายคนที่มันเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆแล้วไม่จบสักที แล้วคนน่ะก็จะคอมเมนต์ว่าแบบแซะกันไปแซะกันมา
เออ
ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าหนูอ่ะไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเลยหนูอยู่ในพื้นที่ของหนูตลอด
อืมอืม อืม
แล้วพอมันเป็นข่าวคู่กันบ่อยๆ คนก็หาว่าทะเลาะกันเพราะผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ มันอายคนมากๆ
เออ
หนูหนูสงสัยไหมว่าเขาเป็นอะไร
เออ
เออเขาเป็นอะไรไม่จบกับเราสักที
ทำไมเขาไม่หยุดเลยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หนูมูฟออนมีครอบครัวมีอะไรใหม่ไปแล้ว
เอ่อ
เออ
หนูก็สงสัยเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าหนูก็ต้องปล่อยผ่านใช่
เออ
ไม่มีจะมีนัดเคลียร์ไหมจะได้จบจบรู้แบบเออเป็นอะไรกับฉัน
เออ
ไม่ไม่มี
นักหนา
อืม
ประโยชน์ค่ะ ใช่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเคลียร์อะไร
อืม
ทุกวันนี้คือมันเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วเนาะหนูก็ชินค่ะ
อืม อืม
พูดได้ไม่เป็นไร
ปรับตัวได้แล้ว
เออมัน รู้สึก
อืม
อยากฝาก
ว่าไม่อยากไปเสียเวลากับตรงนั้น
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมถ้าเขาดูอยู่
ใช่
หนึ่งคำก็ได้
ไม่
ฝากอะไร
ไม่คืออยากฝากอะไรถึงเขาใช่ไหม ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลงหรือว่าอะไรตอนเนี้ยให้ย้อนกลับไปดูการกระทำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรไว้ทำไมคนถึงไม่ชอบไม่ใช่มาโทษแต่
เออ
เอฟ ซี หนูว่า เอฟ ซี หนูไปเม้นแซะ
อืม
ทำไมเขาถึงแซะจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองใช่
เออ
หนูกลัวไหมว่าเขาดูไลน์นี้หรือแล้วอาจจะยังไม่จบต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอนค่ะหนูชินแล้วค่ะไม่เป็นไร
เออเออเออ
เดี๋ยวก็ต้องมีอะไรต่อแน่นอนเนาะ
อ่ะ <laughs> มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมหากาพย์ไปถึงตอนไหนแต่ว่าก็คือสำหรับหนูหนูจบ
นี่ล่ะ
แล้วก็
เออ
เออ
หนูก็ไม่อยากไม่อยากพูดถึงแล้วไม่อยากแบบไม่อยากให้มันเป็นเป็นข่าวคู่กันว่าทะเลาะกันว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าอายมากเลยนะคะ
เออ
อายเถอะจริงๆ
อืม
เออ
ก็เริ่มต้นที่พวกพี่นี่แหละอย่าถามสักทีเนาะเออ
เอ อ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค
ฝากเลยค่ะ
เรียบร้อย insert insert
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก
เดี๋ยวเขาใส่ฟิลเตอร์ให้หนูลงก่อนรอไฮไลท์ที่เดียวเนาะตอนนี้
เริ่มไลฟ์แล้ว
แต่รันไลท์เหรอ
เริ่มไลฟ์แล้ว
ไลฟ์ TikTok
พร้อมไหมคะทุกคน
แป๊บนึงนะตากล้องพร้อมไหมจ๊ะ
ปิดปิดเพลงให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เอาเลยนะเอาเลยนะ
อ่ะพร้อมมามาสาม
พร้อม
ครับ
สองหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
มาว่าที่คุณแม่หาซิงเกิลใหม่
เต้นมา
สวัสดีค
เลยสวัสดีค่ะ
ชื่อเพลง่
ะ
ฮักปลงเป็นยังไง
อะไรยังไงค
ฮักปรุ
บ้าง
ะ
ง
คะ
ซิงเกิลใหม่ฮักปลงค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่ธัญญาได้มาร้องหมอลำแบบเต็มตัว
เออ
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบมีหมอลำแจมในเพลงบ้าง หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้านี่ก็จะเป็นแนวจังหวะสนุกสนุกแล้วก็เป็นหมอลำแบบม่วนๆเลย
จ้ะ
แล้วก็เนื้อหาเพลงจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราแบบ
เออ move on เออ
ปลงใช่ปลงกับความรักที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เออ
จะเป็น feel แบบสนุกสนาน
กลับมาเต้นในรอบแบบหลายเดือนหลายปีเลย
อืม หลายปี
โอ้ ถ้าแบบนับจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปตายโลดประมาณปีหกหนึ่ง
โอ
โอ้โ
ใช่ค่ะ
้
ก็กลับมาเต้นแล้วก็กลับ
ห
ปี
มาแบบทำเพลงเร็วในรอบหกปี
เออจริงๆมันเป็นแนวแบบว่าเซิร์ฟ
เรียกว่าต้อง
ถนัด
หมอลำด้วยเป็นการลองของเราครั้งแรกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ คือหนูอะแม่เป็นหมอลำอยู่แล้ว แล้วเราก็
อ่า
คือร้องหมอลำได้ แต่ว่าไม่มีความมั่นใจว่าแบบเออเราจะร้องเหมือนหรือเปล่า
เออ
แต่พอหลังๆมาเราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้องหมอลำเยอะ
ฮะ
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีสักซิงเกิลที่ทำเป็นหมอลำบ้าง
อืมเตรียมงานนานไหมคะกับซิงเกิลนี้
เออ
อ่าน่าจะประมาณตั้งแต่เดือนตุลาค่ะไม่ว่าจะเป็นหาเพลง
อืม
แก้เพลง แก้ดนตรี แล้วก็มาตอนท้ายก็คือแบบแก้ เอ็ม วี ใช่หลายสิ่งมาก
เออ จริงๆเพลงเพลงนี้คือเปิดมาเหมือนธัญญาหลอกคนฟังก่อนด้วยด้วยความแบบช้าๆซึ้งๆเศร้าๆก่อน
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเปิดมาแบบเป็นเพลงช้า
เออ
คนก็จะแบบงงว่า เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เพลงเศร้าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบพอเข้าท่อนเพลงเร็วปุ๊บก็คือม่วนเลย
เออ
อ
เออื
เราคาดหวังกับเพลงเนี้ยมากน้อยแค่ไหน
ม
จริงๆ หลังๆ มาหนูทำเพลงเนี่ย หนูคิดแค่ว่าเราทำให้เต็มที่ในในทุกๆเพลงค่ะ แล้วก็ผลออกมายังไงก็ไม่เป็นไร ใช่แต่แต่ถามว่าคาดหวังไหมก็อยากให้อยากให้แบบเอ่อพี่ๆหมอลำหรือว่าคณะต่างๆ
อืม
ได้แบบเอาไปเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
คือเราก็ยินดีถ้าเขา
ใช่
เราก็ยินดีถ้าเขาจะเอาไปเล่นใช่ไหม
เล่นได้ค่ะ ก็ไม่ได้แบบมีค่าลิขสิทธิ์ใดๆ คือสามารถแบบว่าเล่นได้เลย
อ๋อ ได้เลยวันนี้ปล่อยวันแรก
ใช่
เออ
ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ปล่อย เอ็ม วี วันแรก
ปล่อย เอ็ม วี วันแรกค่ะ เมื่อประมาณ สิบโมงเช้า
อย่างเอ็มวี
อืม
ได้ไปเช็ค feedback
ก็คือเดินทางไปที่นู่นเลยไปถ่ายทำที่อุดรธานีเลย
ถ่ายทำที่อุดรธานีคือด้วยความที่พอเป็นเพลงหมอลำปุ๊บหนูก็เลยแบบเหมือนอยากอิงสถานที่ที่แบบคนกำลังแบบท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยว
แล้วก็พอดีที่ตรงนั้นเราได้ไปไหว้แล้วเรารู้สึกว่าเออยังไม่ได้มีศิลปินคนไหนไปไปไปทำเพลงอยู่ตรงนั้นไปถ่ายทำตรงนั้น
ฮะ เออ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอาสถานที่ตรงนี้เป็นเป็นการเล่าเรื่องดีกว่า ว่าแบบเออเราเคยไปกับผู้ชายคนนี้แล้ว
ฮะ
แล้วก็แบบมาอกหักตรงนี้วันนี้กลับมาแบบคนเดียวด้วยความแข็งแกร่งใช่
เออ เออ story ในเรื่องไม่ไม่ไม่ใช่ชีวิตจริงเราใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เพราะชีวิตจริง
<laughs> เออ
ขอ
happy
ค่ะพอไปที่วัดตรงนั้นมีขอพรหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จ้ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็
เรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละ
ที่เขาต้องการนี่แหละ
เออไทยรัฐเขาจะขอหวย
เขาหวยจุดธูปหน่อยอะไรหน่อย
เร็วแล้ว
เรื่องอะไร
เร็วเออยัง
เออ
อย่างนี้
เออ
ไงเล่าสักนิดนึง
บ้างไหมคะย่า
ก็ก็ก็ขอพรเกี่ยวกับเพลงเลยค่ะ ก็บอกท่านว่าเราจะมาถ่ายทำที่นี่นะ
เออ
ขอให้เพลงนี้แบบปังๆ
อืม
แล้วก็ให้คนได้แบบรู้จักสถานที่เยอะขึ้น เป็นการเปิดเมืองจริงๆ ตรงนั้นน่ะเป็นเป็นเมืองเก่าค่ะ เป็นเมืองเก่าที่เพิ่งขุดขุดผมขุดพบเจอใช่
เออ เออเออ อ๋อมันมีความความรู้สึกอะไรพิเศษไหม
บอกท่านไหม
ที่วัดป่าหนอง
ย่ากับกับที่
ตอนทำอ่
กา
นี่
า
ตอนที่เราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ก็คือเราเป็นคนแบบศรัทธาเรื่องปู่กับย่าพญานาคอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยที่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับปู่ย่าพญานาคด้วยค่ะ ก็ก็เลยเอาเอาตรงนี้
อ๋อ
อืมตรงนี้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุดรธานี
บอก
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวที่ข้ามมา
ด้วย อืม
ใช่
แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็คือราบรื่นใช่ไหมย่าพอเราขอปู่ขอย่าไปแล้ว
อืม
ราบรื่นมากค่ะ
อื
มีปาฏิหาริย์อะไร
เออ
ม
ที่เราสัมผัสได้ไหม
อะไรนะคะ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่เราสัมผัสได้ไหม
ปาฏิหาริย์
เอ่อยังยังไม่มีค่ะ แต่ว่าคือตอนนั้นเนาะคือหนูก็ด้วยความที่แบบเราเรามีน้องด้วยแล้วก็แพ้ทุกวันเลยช่วงนั้น
อ่า อืม
แต่พอวันที่ไปถ่าย เอ็ม วี อะก็คือสบายมากไม่แพ้เลย
อืม ตอนถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเห็นบอกว่าย่าก็คือท้องแค่สองเดือนเองตอนนั้นตอนแรกตัดสินใจว่าจะถือเคสไม่บอกใคร
ใช่ค่ะ ใช่ก็ตอนนั้นท้องสองเดือนเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากอยากทำอะไรให้มันแบบปกติอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แล้วก็ยังไหวอยู่ก็เลยตัดสินใจถ่ายเลย
แล้วตอนแล้วตอนตอนหลังทำไมถึงยอมยอมบอกคะย่าว่าเออหนูท้องแล้วนะอะไรเงี้ย
ครบ ครบสามเดือนแล้วค่ะ เป็นการถือเคล็ดที่แบบว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางอีสานหรือว่าคนไทยทั่วไปบางคนก็ถือเหมือนกัน
เออ อ่า
ก็คือ
เออ
รอให้น้องแบบแข็งแรงก่อน
เออ
ใช่
แสดงว่าเพลงนี้มันมาก่อน